สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้เราจะไปเรียน ในหนังสือวรรณคดีลำนำกันนะคะ เราอยู่กันที่บทที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย บทที่ 5 ใช่ไหมคะ เราเรียนถึงบทที่ 5 กันแล้ว ภาพวาดของสีเทียนนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูบทนำกันก่อน ภาพวาดของสีเทียนสื่อคุณค่า รักษาป่าคนสัตว์ไม้ได้อาศัย โลกพึ่งป่าถ้าป่าสิ้นย่อมสิ้นใจ เร่งเร็วไวร่วมปลูกป่าอย่าทำลาย เพราะจังเลยนะคะ ทีนี้เรามา ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเรามา ดูซิว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เธอรู้จักสีเทียนไหม สีเทียนไม่ใช่แท่งสีสำหรับระบายภาพ แต่เป็นชื่อน้องชายคนเก่งของฉันเอง บางทีฉันคิดว่าเขาเป็นสีเทียนจริงๆ เพราะเขาวาดภาพเก่งมาก เก่งกว่าฉันเสียอีก สีเทียนวาดทุกอย่างที่อยากวาด วาดภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้ เสือ กวาง ผีเสื้อ แต่ที่สีเทียนชอบวาดที่สุดคือไดโนเสาร์ เวลาสีเทียนวาดรูปไดโนเสาร์ เขาลากเส้นโดยไม่ยกมือเลย ไม่ใช้ยางลบด้วย วาดทีเดียวก็เป็นรูปไดโนเสาร์คอยาวๆ หน้าตาดูตลก วันหนึ่ง พ่อกับแม่พาเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นครั้งแรกที่ฉันกับสีเทียนได้ไปเที่ยวที่นั่น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใหญ่สมชื่อ มีภูเขา ป่าไม้ น้ำตก สัตว์ป่า และมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด พ่อบอกว่าวันนี้เขามีงานเทศกาลเขาใหญ่ มีประกวดวาดภาพ คัดลายมือ และอ่านทำนองเสนาะเรื่องรักษาป่า มิน่าล่ะ พ่อกับแม่ถึงได้พาเรามา ก่อนการประกวดมีดนตรีแสดง และมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมาเล่าเรื่องเขาใหญ่ เล่าเรื่องป่าไม้และสัตว์ป่า ทั้งยังเล่าเรื่องคนใจร้ายที่ลักลอบมาตัดไม้และล่าสัตว์ เขามีภาพถ่ายให้ดูด้วย ฉันเห็นกวางแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งถูกฆ่า ลูกของมันยังเล็กอยู่ น่าสงสารจังเลย แม่ส่งฉันเข้าประกวดอ่านทำนองเสนาะ แม่บอกว่าฉันอ่านทำนองเสนาะได้ดี พ่อพาสีเทียนไปประกวดวาดภาพ สีเทียนหันมาโบกมือให้ฉัน แล้วบอกว่าจะวาดรูปมาฝาก ฉันยิ้มให้สีเทียนก่อนจะตามแม่ไปที่เวทีประกวดอ่านทำนองเสนาะ เด็กๆ มาร่วมอ่านทำนองเสนาะกันหลายคน เจ้าหน้าที่นำข้อความที่ให้อ่านประกวดมาแจก แล้วบอกให้เราซ้อมอ่านกันก่อน เป็นคำประพันธ์ที่ไพเราะมาก ฉันจะลองอ่านให้เธอฟังนะ รักษาป่า นกเอ๋ยนกน้อยน้อยบินล่องลอย เป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทอง อันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบาน ดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน ฉันอ่านเพราะไหม ฉันอ่านเพราะไหมล่ะ แต่แม่บอกว่ายังออกเสียงผิดอยู่หลายตอน เช่น ยังออกเสียงตัวรอเรือ ลอลิงไม่ชัด และต้องเว้นจังหวะให้ถูก แล้วแม่ก็อ่านให้ฉันฟัง เสียงใสเชียว จนคนข้างๆหันมาดู แต่แม่ก็ไม่สนใจหรอก แม่อ่านทำนองเสนาะได้ไพเราะมาก ฉันฝึกอ่านตามแม่จนคล่อง เธอชอบคำประพันธ์ที่ฉันอ่านบ้างไหม ลองอ่านวรรคนี้ดูสิ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ ไว้ทดแทน พออ่านถึงตอนนี้ ฉันนึกถึงเรื่องที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เล่าให้ฟัง ฉันอยากให้คนไทยทุกคนรักป่า ไม่ตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้บ้าง ฉันอยากเห็นทุกหนทุกแห่ง ภาพของสีเทียนที่ได้รับรางวัลติดอยู่ที่กระดานดำหน้าเวที ฉันรู้ได้ทันทีว่าภาพไหนเป็นของน้องชายคนเก่งของฉัน ภาพวาดของสีเทียนน่ารักมาก เขาวาดรูปป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีเสือ ช้าง กวาง ลิง นกเงือก ผีเสื้อและสัตว์ป่าอื่นๆ อยู่ร่วมกันกับเด็กๆ อย่างมีความสุข และมีไดโนเสาร์คอยาวด้วย จบแล้วนะคะ การบ้านของเราวันนี้ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามในแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 103 ถึง 105 นะคะ 103 ถึง 105 เป็นไงบ้างคะ เรื่องภาพวาดของสีเทียนที่เราได้อ่านไป สนุกไหมเอ่ย สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ ไว้นักเรียนฝึกอ่านให้คล่องนะคะ แล้วจะได้ ความรู้ในเรื่องนำไปตอบแบบฝึกหัดนั่นเอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ